In a group, but sorta loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. All the rest of you so.
โอเคครับ Hi โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะฮะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ channel Blue Fire Gamer นะครับวันนี้ผมก็เออก็ไม่ได้มาเล่น Minecraft นะ แค่จะมารีวิวแอป ที่อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับเกม Minecraft นะฮะ ก็เป็นของภาค ศูนย์จุดสิบสองจุดหนึ่ง อะนะ ก็มันก็เหมือนกับเป็น mod หรือว่ามันก็มันก็เหมือนกับเป็น BlockLauncher แค่ใส่ mod ไม่ได้แค่นั้นแหละฮะ ก็นี่นะครับแอปนี้นะน้องๆกับพี่ๆก็น่าจะคุ้นตากันมาบ้างนะครับ ก็ผมก็จะมารีวิวเกี่ยวกับแอปนี้นะ พร้อมกับให้ลิงก์นะครับ ลิงก์ก็อยู่ใต้ล่างคลิปนะ หาโหลดได้จาก Play Store นะครับ ถ้าใครไม่รู้ว่าลิงก์อยู่ไหนนะ ชื่อเดี๋ยวผมจะเขียนเอาไว้ในคลิปก็นะช่างมันนะฮะเพิ่กด play นะครับ มาเดี๋ยวผมจะรีวิวก่อนนะ นี่สร้างโลกไว้เรียบร้อยแล้วครับ Lab MCPE นะอ่าฮะนะครับ แอปนี้นะทำประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ อ่ากดเข้าไปนะครับฟึบนะครับ เออเนี่ยเป็นไงแอปนี้นะเป็นเออไม่ใช่เวอร์ชันของแอป mod นี้นะครับมันเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะฮะเมื่อเออผมเพิ่งจะอัปเดตตอนเช้านี้เองนะฮะแต่ตอนนี้เป็นตอนกลางคืนนะสิครับแบตก็เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็ไม่มีอะไรทำมา cast เกมเล่นนะนะฮะก็ไม่ค่อยได้รีวิวเกี่ยวกับแอปของเอ่อแอปพวกนี้เลยนะฮะก็มารีวิวบ้างนะครับคงจะไม่เป็นไรนะฮะโอเคครับ ผมไม่รู้ว่านี่คือบั๊กหรือเปล่านะฮะหรือว่าเป็นประโยชน์หรืออะไรสักอย่างนะฮะเป็นบั๊กหรืออะไรนะอ่าเดี๋ยวดูนะอ่าอย่างเช่นผมถือของบางคนก็อาจจะรู้กันแล้วนะฮะก็แค่มารีวิวบั๊กมีบั๊กอะไรบ้างอะไรอย่างนี้แค่นี้แหละฮะโอเคอ่าอย่างเช่นในตัวผมนะอ่ามีมีพวกดงพวกดาบนะที่จริงถ้าเกิดเป็น Too Many Item อันเก่าๆก็คือ Too Many Item ใส่ mod ของ Block Launcher นะของในตัวจะหายไปใช่ไหมแต่ว่าเจ้านี่นะครับเปลี่ยนเป็นโหมด Survival นะตรงนี้นะปื๊บนะของก็จะไม่หายไปนะเห็นปะแต่ว่าพอเราเปิดเมนูตรงนี้นะมันจะไม่เห็นมีของพวกนี้เลยนะครับอ่ะอย่างเช่น อ่ะนะรีวิวแต่ละอันแล้วกันนะโอเคเปลี่ยนโหมดกันผมผมจะพยายามรีวิวนะเพื่อให้น้องๆพี่ๆเข้าใจกันนะครับอ่ะอย่างเช่นผมมีกล่องนะครับอ่ะเปลี่ยนโหมดโหมด survival นะมีของปกตินะฮะแต่ว่าพอเปิดเมนูไม่มีนะเปิดกล่องมีไหมก็ไม่มีนะครับนี่ก็คือบั๊กอีกอย่างนะฮะก็ไม่รู้เป็นบั๊กหรือเปล่านะฮะหรือว่าเขาตั้งใจทำผมก็ไม่ทราบนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวเปลี่ยนโหมด Survival แล้วก็ Creative นะฮะก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับ อืมชึบส่วนเจ้านี้ก็ Day นะ ตอนเช้านี่กลางคืนนะ โอเค ง่ายนะ โอเค รีวิวชัวร์ชิวนะฮะส่วนนี้ครับที่ผมชอบที่สุดคือเห็นไหมเลเวลนะเห็นสังเกตเลขศูนย์ลงเลเวลนะ อุ้ยเหี้ยแมลง ชิบโหหน้าแมลงใส่คอ นะ ตรงนี้นะก็สามารถเพิ่มเลเวลได้ มันไม่เห็นเนี่ยเปลี่ยนเป็นโหมด survival นะ โอเค มันสามารถเพิ่มเลเวลได้นะ ถือว่าเป็นการโกงที่เยี่ยมมากนะฮะ สุดๆเลยนะครับ โอเค มารีวิวเกี่ยวกับหน้านี้นะ อ่ะผมเปลี่ยนเป็นโหมด อ่ะตอนนี้ต้องเปลี่ยนเป็นโหมด survival นะครับ ในโหมด survival นะครับ เราต้องวิ่งปกติก็คือวิ่งช้าบินบ่ได้นะครับ โอเค ช่องนี้นะครับ อ่าเห็นป่ะที่ผมกดอยู่นี้นะครับทำให้สามารถเราบินได้นะ แต่ว่าพอตกลงมานะครับ จะไม่ป้องกันการตกร่วงนะฮะ อันที่สองนะครับ คืออะไรสักอย่างนะคือป้องกันการตกนะฮะ อย่างเงี้ยปุ๊บอย่างนี้นะครับ หรือว่าป้องกันการโดน monster โจมตีนะเห็นปะเออผมลืมบอกไปก็สามารถดูเลือด monster ได้นะครับ อืม ลืมบอกไปนะฮะ ส่วนอันที่สามนี้ก็คือ speed นะฮะก็คือสามารถวิ่งเร็วโดยไม่ต้องใช้ยานะครับเห็นปะนี่เร็วนะชึบโอ้โหนัดเดียวจอดนะนี่ถือว่าเร็วเลยนะฮะเร็วแล้วเร็วแล้ว ผมก็ไม่รู้เร็วจริงหรือเปล่านะ อันที่สี่นะครับ อันนี้ผมชอบอยู่นะ ก็คือ minimap นะเออเห็นปะฮะอ่าดูขวามือนะครับ เป็น minimap นะ ก็เหมือนกับที่ดากี้ก็เคยรีวิว mod minimap นะฮะแต่นี่มันไม่ใช่ mod ครับนี่คือแอปของมันนะครับเฮ้ยผมต้องเบาๆนี่ว่าลืมไปนะพอดีหลานหลานมาเที่ยวบ้านนะฮะอืม มาอยู่บ้านแหละหลานมาอยู่บ้านนะฮะโอเคนะครับก็อันที่สี่ก็ถือว่าใช้ประโยชน์ได้ดีเลยทีเดียวนะ ส่วนอันที่นี่นะอ่า น้องๆอาจจะงงนี่คืออะไรนะฮะอ่า เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอ่าผมจะปรับเวลผมเป็นเวลเอ่อนี้นะฮะเป็นโหมดเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยนะครับ แล้วผมกะอ่า อันนี้เดี๋ยวผมขอเสกเสกเสก item อย่างหนึ่งนะที่จำเป็นสำหรับเรา นะฮะอุ้ยเลยเลยกระตุกกระตุกแล้วเริ่มกระตุกแล้วอ่าก็คือลาวานะ เอามาทำอะไรเหรอครับน้องๆงง ก็คือมาฆ่าตัวตายนั่นแหละนะฮะชิบวางดิเออเออ ผมลืมไปผมปรับห้ามตายอยู่อันหนึ่งฮะ อืม งั้นปรับปิดอันนี้หมดกันแล้วกันปุ๊บปุ๊บโอเคเออฮะ ตายพอตายนะครับ คุณสังเกตเลเวลนะ จะไม่หายนะ แล้วก็ของในตัวก็ไม่หายนะครับ จะหายก็เฉพาะ bug ไอที่มันเป็นที่เราดึงออกมาจากครีเอทีฟนั่นแหละฮะ อ่า ดีปะล่ามนะฮะ ก็สามารถรักษาเวลอะไรได้นะปิด minimap นะปิดอันนี้ โอเคนะ ส่วนอันล่างนี้นะครับ อ่า นี่ก็คือการดูเลือดของ monster นะครับ ก็เมื่อเราใช้นะเราสามารถดูเลือดของพวกม็อบต่างๆ ได้ อ่ะ ผมจะเสกม็อบมาดีไหมไม่เอาดีกว่าเว้ย นี่ฮะ ก็คือต้องเอาลูกศรนะไปโดนตัวใกล้ๆกับมันนะ ก็จะเห็นเลือดนะ เจ้านี่มีแปดนะ ต่อยไปหกโอ้โห damage โคตรแรงนะ เราไปสองเราไปสองสองหลอด โอเค นะฮะเร็วหน้านี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มาไปครีเอทีฟกันต่อนะ ส่วนหน้าที่สองนี้นะก็คือการ enchant นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น survival ต่อนะ นี่คือการ enchant นะเกิดเรากดที่ดาบนะครับ นี่มันจะมีให้เราเลือก enchant หลาย ๆ อย่างนะ อย่างเช่นพวกชุดเกราะ diamond พวกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ enchant ได้นะคือพอเราเลือกอ่ะผมจะ enchant ดาบ diamond อ่ะดาบเหล็กนะเออเอ้ยดาบเหล็กเนี่ยดาบ diamond นะกดแล้วนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอ่าเราจะ enchant อะไรบ้างอ่า sharpness อะไรสมิธหรือเปล่าอ่าอ่า knockback เอ่อ fire protection นะครับอ่าน้องๆเห็นนะครับ ว่ามันจะ level up ได้ถึงแค่เลเวลห้านะครับใช่ไหม เออถือว่ามันไม่ค่อยดีเนาะ แต่น้องๆครับ สังเกตเห็นเจ้านี่หรือเปล่านี่ฮะ ที่มันเขียนว่าอะไรเลเวลอ่ะเห็นปะไอตัววงกลมสีขาวใหญ่ๆนะถ้ากดเข้าไปนะปึ๊บ คุณสังเกตตรงเลเวลฮะเลเวลร้อยครับแล้วกด add ไปซะ เนาะถ้าครับเลเวลร้อยนะครับอืม เลเวลร้อยแล้วเอาไงดีไปเจอไก่เว้ยเจอไก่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  ปึ๊บ น้องๆสังเกตเห็นอะไรหรือเปล่า ดาบแม่งโคตรโคตรละดีอ่ะน้องๆคิดดูดิ นะฮะตีทีเดียวนะครับได้ของโคตรละเยอะอ่ะนะฮะพูดไม่ออกแล้วอ่าไม่ชื่อดูดูวัวก็แล้วกันนะ ผมชอบตอนฆ่าวัวสุดๆอ่ะนะฮะอ่าปรับของของสี่แล้วกันอ่ะ นะผมชอบตอนฆ่าวัวสุดๆนะฮะ <laughs> ดูดิ โคตรละชอบเลยอ่ะนะโอ้โหแบบ อือหือสุดๆนะ แต่ว่ารู้สึกว่าจะไม่ drop level ให้ตูด้วยดิ เออ drop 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 อ๋อแต่ว่าเลเวลเราเยอะมันก็เลยไม่ได้นะฮะโอ้โคตรละเยอะแป๊บเดียวตีนิดเดียวก็เกือบแล้วอ่ะไปตี skele ก็เหมือนกันนะตี monster ทุกตัวเป็นหมดเลยฮะ อ่าไม่เชื่อ skele ก็ได้อ่ะ skele ดูนะอืม skeleton โอ้โหแรง ดูธนูโอ้โหสุดๆอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าตายแล้วหยุดหยุด help me นะฮะโคตรละนะดีมากนะครับอันนี้ก็ ไม่รีวิวมากนะก็น้องๆก็จัดการเองแล้วกันนะฮะ ส่วนอันที่สามนะก็คือน้องๆอาจจะเห็นผมใช้ไปแล้วนะคือคล้ายๆกับ Too Many Item แบตเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยอ๋อสิบเอ็ดก็เหมือนกับ Too Many Item ที่เราเก่าๆคือไว้เสกของนั่นแหละครับแต่ว่ามันก็จะหาง่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็ถือว่าดีนะนี่ก็ปรับนะ ก็สามารถเลือกไอเทมนะครับอ่าผมจะเอาแอปเปิลนะครับเลือกมาหกสิบสี่อันนะสามารถเลือกได้จากตรงนี้นะ เห็นปะได้ฮะ ในแอปนี้ดีอย่างหนึ่งนะคะก็คือว่า ใน Too ก็คือเอ่อ Too Many Item อันเก่าของเรานะมันต้องกดย้ำๆนะมันก็คือมันต้องกดเลือกอันนี้อันนึงนะแล้วค่อยเสกมาแล้วค่อยไปหาอีกอันนึงใช่หรือเปล่าครับ แอปนี้นะครับมันทำให้คุณแบบพอใจกับชีวิตมากนะฮะ นั่นก็คืออ่าผมอยากได้ชุดเกราะ diamond นะเอาแค่หนึ่งชุดก็พอนะกดปึ๊บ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 นะฮะกดสี่ชุดแล้วกด add ไปเลยนะ ได้มาทั้งหมดสี่ชุดครบเลยนะดีหรือเปล่านะแต่เสียงนี้ก็คือตอน enchant ของแบบนี้มันทำไม่ได้ทั้งหมดสี่ชุดนะ โอเคมาดูแผนกที่เอ่อสี่กันแล้วกันนะครับตัวนี้สามารถอัญเชิญม็อบนะอัญเชิญม็อบแบบไหนนะฮะอ่า สามารถอัญเชิญม็อบแบบให้มาตรงนี้ได้นะคือนี่ครับอัญเชิญอย่างนี้นะฮะ อ่าชึบพอเข้าใจแล้วนะ อัญเชิญแบบไหนพอเข้าใจแล้วเนาะ นะฮะก็คือว่าเลือก monster แล้วก็เลือกจำนวนแล้วก็ให้มาอยู่ต่อหน้าเราเนี่ยแหละฮะ มืดแล้วปรับเช้าโอเค มาดูแผนกที่ นี้กันแล้วกันนี่ก็คือการ warp นะครับโอเค อ่ะผมจะ mark จุดตรงนี้เอาไว้ก็คือตรง snow นะอ่ะวิ่อ่ะ มาแรงมาแรงนะผมจะ mark จุดอ่า add เอาไว้ชื่ออะไรดีอืมบางคนอาจจะใช้ไม่เป็นแต่ว่าบางคนอาจจะใช้เป็นแล้วก็เป็นได้นะฮะ ผมมาตั้งชื่อว่าวันวันช็อตนะไม่ใช่วันนะหนึ่งโอเคครับได้ได้วันแล้วนะเออวันเดือนปีเกิดนะทุยนะโอเคแล้วตรงนี้ผมก็ทำเป็นสองบล็อกนะครับเออไม่ได้แค่บล็อกเดียวช่างมันนะ แล้วตรงนี้ผมก็จะตั้งอ่าเป็น เอ่อ two ก็แล้วกันนะ two memory two ถุย นะปึ๊บนะ ถ้าโอเคอ้าวคุณหลงทางอุ๊ยบ้านกูอยู่ไหนวะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ อันนั้นไปกดหมายเลขหนึ่งปุ๊บนะมันจะทำการ warp นะครับก็เหมือนกับ too many item อันก่อนๆนั่นแหละครับถ้าจะลบก็กดตรงเอ่อเซตอะไรสักอย่างนะแล้วก็เลือกหรือเปล่ากด draw นะมันก็จะลบให้หมดอะไรอย่างนี้ไปนะฮะ โอเคช่างมันก็ดีเหมือนกันแหละ นะฮะอืม เอาไว้สำหรับหาบ้านที่จริง minimap ก็หาได้แหละแต่หายากนะฮะส่วนนี้ก็คือการเซลฟี่นะครับอืมเป็นสิ่งที่เซลฟี่มันๆนะอะเซลฟี่หน่อยเซลฟี่แต่ว่าไอ้นี่มันบังกูอะ ไอ้ไอ้ไอ้ลูกศรที่กูแต่งเนี่ยมันบังไว้โอเคเซลฟี่หน่อยแป๊บนึงอาวุธตู อาวุธตูอยู่ไหน อาวุธตู กดหาอาวุธไม่ได้แป๊บนึงนะจะจะถือดาบ diamond โชว์ โอเคเนี่ย นะสามารถเซลฟี่นะครับ เซลฟี่ แชร์เรียบร้อยแล้วครับมันก็จะ save นะ อ่าเซลฟี่เรียบร้อยแป๊บแป๊บ เว้ยเป็นไข้นะตอนนั้นก็เป็นไข้อยู่นะอืมจริงๆเป็นไข้จริงเริ่มจะเริ่มจะอาเจียนละโอเคครับงั้นออกนะฮะโอเค ตอนนี้น้องๆอาจจะดูลำบากลำบากนิดนึงนะก็ ขอโทษด้วยนะครับอ่านะแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยดูจะเดี๋ยวค่อยดูแผนกนี้นะให้ดูแน่แหละ ตอนนี้น้องๆอาจจะดูกลับหัวนะก็ทนทนดูหน่อยแล้วกันนะเพื่อ รีวิวให้ชัดเจนแจ่มแจ้งแจ่มใสนะ นะครับรูปที่ถ่ายมาก็จะอยู่นี่นะฮะนี่นะครับได้มาแล้วนะแต่ว่าไอตัวนี้อยู่มาด้วยเนี่ยเนี่ยไอตัวนี้มันมาด้วยเนี่ยนะแต่ก็ได้คนหน้าตาหล่อหน้าตาดีมาแล้วทุยนะฮะ นั่นเสร็จแล้วเราก็ลบทิ้งไปซะเพราะเราไม่จำเป็น นะฮะ เพราะเราไม่จำเป็น คลิปยังอยู่อีกอะคลิปที่ลงเมื่อวานนู้นนะโอเค มาเรามาดูแอปกันนะครับแอปมันก็จะเป็นเอ่อ วันหนึ่งคงขอเร่งความเร็วหน่อยเออเครื่องมันไม่ค่อยดี เดี๋ยวไปหนึ่งท่านเร่งนะวิดีโอจะตัดปะวะ ไม่น่าตัดนะ โอเคครับแล้วก็เข้าเอ่อ แอปแรกเราต้องเปิดเน็ตก่อนนะฮะเออ ก็คือว่าแอปนี้สามารถใช้เน็ตได้นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ถ้าใครใครรู้ก็ไม่เป็นไรนะ นะเปิดเน็ตแล้วนะครับอืมกดนะโอ้โหนี่เปลี่ยนเป็นรูปคล้ายๆ Star Wars แล้วนะแต่ก็ไม่ใช่ Star Wars นะหรือเปล่าวะนะพอเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอือฮึ ก็น้องๆนะผมขอแนะนำให้เปิดเจ้านี่เอาไว้นะครับเพราะว่าเกิดไม่เปิดมันจะไม่สามารถใช้ ไอ้เจ้าที่เราเห็นกดปุ่มเป็นเป็น pickaxe Demon อันนั้นไม่สามารถใช้ได้นะ ไอ้พวกนี้ก็อย่าไปยุ่งอะไรกับมันแล้วกันนะถ้าเกิดอ่าอย่างเช่นอ่าคุณเห็น map ใช่ไหมอันนี้ map เอ็ม ซี พี MCPE คูใช่ไหม เห็นคำว่า item pack ไหมอ่ากดเข้าไปปุ๊บ มันจะมีของที่คุณมีอยู่ในตัวนะแต่ถ้าเกิดคุณกดไปแล้วนะครับ แล้วเลื่อนให้เป็นหกสิบสี่อันนะถ้าเป็น enchant อยู่ตอนนี้ก็มันก็จะเป็นแบบดาบ enchant แบบสองร้อยห้าสิบห้าอันนะก็สามารถ add เพิ่มได้นะครับนี่สามารถ add เพิ่มได้นะ โดยที่ไม่ต้องเข้าไปเล่นก็ได้นะครับ แค่เพิ่มจำนวนของให้มันเยอะขึ้นจะได้เอาของใส่กล่องอะง่ายๆนะ ตอนนี้ก็ อะไรวะ อ๋อหา monster อะไรสักอย่างก็ไม่ต้องยุ่งกับมันนะฮะเดี๋ยว monster ท่วมแล้วเดี๋ยวเครื่องจะกระตุกนะฮะส่วนนี้เลเวลนะเพิ่มเลเวลตรงนี้นะก็ไม่ต้องไปเพิ่มมันแล้วนะฮะเราก็เพิ่มในนั้นได้ ส่วนนี้ก็คือ รู้สึกจะเป็นจุด spawn เราหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะผมไม่ค่อยรู้เรื่องตรงนี้นะฮะ โอเคครับมาดูจุดต่อไปนะตรงนี้นะก็สำหรับคนที่อยากจะได้นะคืออ่ะ map นี้นะครับ พอเข้าไปปุ๊บก็จะมีเห็น map เราใช่ไหมแต่ว่าถ้ากดตรงดินสอขวามือนะแล้วกดอันแรก นะมันจะสามารถไปหาโหลด map ของคนอื่นได้นะครับก็แถมโหลดเร็วด้วยนะฮะโหลดเร็วด้วยนะฮะสำหรับ Wi-Fi ใครไม่ค่อยดีนะใช้เจ้านี้น่าจะได้นะ ส่วน skin นะครับก็จะ bug นิดนึงนะครับอันนี้ผมจะใช้ skin ผมนะพอกดไปแล้วนะครับอ่าเห็นขวามือป่ะหน้ากากอยู่ตรงนี้ไอ้นี่อยู่ตรงนี้มันผิดไงก็คือรู้สึกว่าซ้ายกับขวามันกลับกันนิดนึงนะครับ ก็เนี่ย รู้สึกจะเป็น bug ตรงเรื่องนี้แต่ก็ดีอย่างหนึ่งคือมันสามารถทำให้เห็น skin เราเดินอย่างนี้ได้นะ ก็ดีนะครับวิธีการจะเอาก็ได้นะกดตรงนี้ นี่นะ แล้วก็เลือกนะครับอือฮึว่า skin เราอยู่ไฟไหนหรือจะโหลดจากเน็ตก็ได้นะกดอันแรกเลย นะฮะนี่ก็จะมี skin ให้นะครับ แต่ก็ไม่มี skin ที่ผมอยากได้หรอกนะครับ ไม่มีจริงๆแต่ถ้า skin ผมไม่ค่อยชอบนะ ส่วนอันที่สามนะผมผมลองใส่ mod ไปแล้วใช้แมวอะไรไม่ได้เลยครับนี่เป็น mod Too Many Item ของภาคนี้นะใช้ไม่ได้นะครับ อืมเสียงนี้คือแอปนี้ไม่สามารถใช้ mod ได้นะส่วน Texture Pack นะก็ Texture Pack ผมนะวิธีการหาก็ง่ายๆกดตรงนี้แล้วก็กดที่เดิมแล้วหาไฟนะฮะ แล้วเกิดจะโหลดก็กดอันแรกนะครับก็จะมีให้โหลดนะฮะโอ้ก็เหมือนเดิมแหละครับ จะสี่ทุ่มแล้ว แบตก็เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วเออ นะก็ไม่มีให้โหลดนะคุณอ่านก่อนแล้วกันว่าคุณจะโหลดของเวอร์ชันอะไรนะอย่าโหลดผิดมานะไม่งั้นค้างใช่นะ นะฮะขอแนะนำ ก็มี shader ด้วยอะไรอย่างนี้นะก็โหลดเร็วปกตินะ และอันสุดท้ายนะครับ อันนี้เพิ่มมาใหม่นะสำหรับเวอร์ชันใหม่ของแอปนี้นะ เป็น seed นะฮะ ก็วัดอ๋อกดตัวนี้ไปนะปุ๊บนะ มันก็จะหา seed ให้นะอ่าเป็นไง seed seed หมู่บ้าน เอ็น พี ซี อะไรอย่างนี้เยอะเลยนะอืม seed ส่วนมากถ้าที่ผมเห็นรู้สึกจะมีแต่ seed ของหมู่บ้าน เอ็น พี ซี กันนะ ก็ไม่รู้จะดีจริงหรือเปล่านะฮะช่างมันไปเราไม่สนนะ แต่ผมงงก็คือเจ้านี่เอาไว้ทำอะไร seed light ไว้ทำอะไรวะ What the fuck โอ้ย จุดการทำงานกันเลยทีเดียว โอเคช่างมันนะ โอเค ถ้าเกิดใครแบบขี้เกียจทำอะไรพอเข้าแอปมาแล้วเป็นหน้านี้ใช่ไหมอ่าขี้เกียจทำอะไรกดสตาร์ทตรงกลางเลยก็ได้เห็นปะเหลืองเหลืองกดสตาร์ทเลยก็ได้ นะมันก็จะทำการโหลดนะอ๋อเป็น pickaxe เออเป็น pickaxe หินนี่เอง stone pickaxe นะนึกว่า diamond นะมันก็จะเข้าหน้าเกมมาเลยนะฮะ อย่างเงี้ยนะฮะโอเคก็จบสำหรับการรีวิวแอปนี้แล้วนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะ และกดแชร์นะครับ ให้เพื่อนคนอื่นหรือกด sub ผมด้วยนะและอย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจหรือกดไลค์เพจผมด้วยนะ เพิ่งเปิดมาไม่กี่วันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะ เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับการ อัปเดตของแอปนี้นะเผื่อจะทำอีกนะฮะโอเคครับ บ๊ายบายนะครับ